ไก่แทบจักบัวแต่เราอยู่ใกล้ขี่ไก่ปะ
มันบอลกอลงไม่
ว่านี่วัดไป900,000พี่น้องเนาะเกือบล้าน ยังหมดแล้วอยู่ หมดเงินแล้ว คนแรกถ่าปั้นเข้าแล้ว
มีคนมาได้แบบนี้เนาะ
ขายข้าวไหม ขายข้าวไหมมาจ้างต่อพอซอยแห้ง ข้าวก็บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย โลละบ่ฮอด10 บาท เด้อหัวนะ อยู่จ้ะ มื้อนี้ต้องเก่งไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้บวมไปได้
บ่ได้บวมเนาะ ไป
ไก่ก็นับดู
อ๊บ
ไป พอดีบ่
ไปพอดีแล้วเดี๋ยวมาเอาอีก โอ้ยเด้อ พี่น้องเอ้ย ชึบ
นี่มาโต
มันเนาะ อันน่ะมาสออยู่ ไป แท้เตย เป็นกรอบมาเลย ลงมานะ อยู่ห่มเด้อ อยู่เอาเด้อ มาหน่อย ลมห่วยมาแล้ว หนาวแล้วบัดพี่น้องเอ้ย อ่ะ เด้อมาเด้อ มาเข้าเด้อบาดนี่เด้อ อ่ะ จะทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสวัสดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มาเตอะยังไงน้อยนึงครับ มามัดเข่ากันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้พ่อได้เกี่ยวฮะ
มืดเลยละ มืด
มืดบ่ เม็ดเบิดประจัก เบิ่งให้เด้อ เออโอ้ยบ่เป็นหยังสับนี่มันมืดแดดซื่อ ให้เตยจับกล้องให้ปลาดุงหน่อยเนาะ เอาไปขึ้นไปหานั่นบ่ได้ไปโรงเรียนตอนแรกบ่
บ่ไปเรียกไปได้สบาย
สบายดีไปเดี๋ยวไอ้รัดมัดเองก็ได้ดู ใช้เมนะ ใช้ไอ้จัวเอิ้นลงมาไอ้จัวมัดข้าวจ้ะ
ไอ้จัวมัดข้าว
<laughs> ไปพาลุงเอ้ยมัดข้าวกันเด้อได้สิมาคน ไปรับลูกมาก่อนสิมาคนเนาะตอนนี้ขอมัดก่อน ใกล้สิได้ฮอดเวลาไปรับลูกแหละ ลมกับห้วยๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศมื้อนี้เนาะ เย็นๆแต่ว่าแดด กะคือเก่าไปบุก ไป อ้าวยังถือถ้วยไปเด็ดลงมาว่าจุงจ่อย มาตอนกันท่านได้ลงเรามาถือขึ้นมา มาตอนลงมาถือถ้วยปลาแดกนัวๆมาอ้างอยู่พี่น้องเลยเนาะ คาดว่าลุงจ้อย เฮ็ดกันที่เรียบร้อย หอมหวน
2 โมงครึ่งเลยยังเฮ็ดมาปูสารกินจมเลย
เอาข่อยว่าอยู่ตอนข่อยถ้าได้ลงกินนี่บอกมาเลย ถ้าว่าเรามากินตอนข่อยลงมานี่
2 โมงครึ่งอ่ะเด้อไปได้ไหม
มาไว้ได้ไว้ไปรับลูกป้าได้
เอาไปสิไปบ่เฮ้ยนั่นไปทั้งก็คนนี้มัดอยู่นี่ก็จะน่ะไปเอาลูกก่อนปะ มาเสียจักฮับนี่บ่ได้บ่จำจักอันเฮามันน่ะเฮ้ย
บ่ดอกไอ้ข่อยเฮ็ดเอาละเตอร์ยังมานี่จะมาพี่บ่
ไป โมงใช่เหรอ
โมงเขายังไม่ได้ปิดบ่หันเกิดไปเตอร์
จักแล้ว
ฮึบ ฮึบ
มันอยู่ใกล้ก่อนติ
มาใกล้ๆแล้วมันใกล้
ผ่านยางมาอีกเนาะ
ผ่านย่างไปย่างมาคุณแหละ
ไปเกี่ยวเช้านี้ได้จะเลิกผล
บอกเกี่ยวแล้วบ่ได้บอกว่านี่คือบ่เกี่ยวแล้วซะ
ยันมือเมื่อวะ
ง่ายพ้น
คนบ่นี่
ฮะ
คนบ่
คน
คนบ่เจ้ะ
หมดแล้ว สมัดไว้ชื่อ คนกันมันมาก่อนนับลูกมาก่อนจะคน ล้างพี่น้องเลย
มัดตัวห้างเกี่ยวเมื่อนั้นแหละ
เอ๊บตกขาด ตำจมูกตัวเองนี่เว้ยได้ไปเสริมได้งามได้บัด
งามกว่าบัดนี้เลยติ
สีงามกับบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยอย่ามันบ่งามเนาะ
ตกขาด ขี้ไล่ไปแห้งเนาะ ขี้ได้ก็ขี้ได้แล้วขี้ได้สั่นยามนา
นี่สิไปได้ติ
น้ำมือแห้งขี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่แค่เริ่มต้นได้นี่
เข่าโอ้ไปเลยนะ
เขาโอ้เลย30กว่าเลย แถมยังตากแดดตากฝน
อากาศต้นยังเจียวอะ
มันบ่แจวอีกแล้ว บ่งามแล้วว่าเรื่องพื้นว่าเรื่องงามกับไผก็อยากงามอยู่แมงเชื่อก็อยากงาม แต่ว่า <laughs> แต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วสามเนี่ย ตามสภาพเฮานี่แหละ มีเหือมีไข่นี่แหละ ไปนั่นกลายไปจากหอมขโมยติ กลายไปเขามีเหือก็ดีละ
กลายไปคนหอมคือกันนะเฮากับกุ้มคือกัน
มีกินคือกันได้ติ
มีกินคือกันแต่ว่าคนละกินกัน
อันใดสั่นกันตอกไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้นั่นนะ ยักเดียวแล้วกันเย็บ โอ้ยสาธุเลย มัดใกล้บ้านนี่แหละขนาดลงไปมัดไก่พุ่นนะมันสิ ข้านย่างขึ้นมาเพราะว่าเฮาสิไปรับน้องตาดำกับไอ้ต้าเพิ่น
เพื่อย่างไปย่างมากกะอันนั้น
ย่างไปย่างมาก็เบิดเวลาละป้าลุงเอ้ย
แล้วเกิดว่า
ไปเติบ
มาคนแรกแต่
ว่าแล้วกับพองเชื่อเพิ่นยังไม่ได้ซื้อตอกเลยเนาะนาเพิ่นยาวไปได้มัด
ก็มันสิเดียวจะได้ไปตัดเอามาอีกเนาะ
โอ้ย
มีเวลาจัก
เอามีเวลาจักเลย คือคนหนึ่งก็ทำได้ได้หาเขาบ่ได้มีแต่หญ้า
โอ้ยขึ้นมากับบ่ายโมงครึ่งเลยเท่าเอ้ย
อ้าวยังไม่แล้วอยู่
ขึ้นมากับบ่ายโมงครึ่งแล้ว
จ้า
วันนี้บอกเขาว่าบ่ายโมงน่ะได้นี่ช่วย
จ้าจอยแล้วยังวุ่นวายกับเวลาไวอยู่ ไวก็ดีแต่ว่าได้นอนไว
ลงไปกับ11 โมงไงได้
ก็ได้เนาะ
ลงไปกับ10 โมงเลย11 โมง2 โมงหันมัดฮะมัดจอกที่กำนึง
เมื่อยจะค่อยเฮ็ดอะไรแล้วลุงจ้อยเอ้ย
กระเด็นเฮ็ดเริ่มจะแล้วไว้
เมื่อยก็แล่นเฮ็ดโดจึงได้ไว้ลุงจอยแล้ววุ่นวายแต่นั้นเวลาไว้เวลาไว้
คือเขาลงมัดแต่ตัวไก่เนาะ
ฮะ
แต่คือเขาลงมัดสิดอก
เออตัวใกล้นี่บ่
เอองานโอวะ
ลุงจอยเฮ็ดงานโอ้ลุงจอย จะไปหาซื้อเบียร์มาให้กินเด้อ <laughs> พอดีแล้ว
ชื่อเบียร์ว่ากับได้งานโอแล้วเนาะ
เฮ็ด <laughs> เมาคืนแล้วสิ
เมาแล้ว
ตายเลยเนาะ เป็นเวรอีกแล้วไปซั่นน่ะ ว่าจะให้เพิ่นไล่เวียกว่าเฮงบ่ได้เวียก
เมาแล้วแล้ว
เช้านี้ว่าซื้อมาไว้ให้บ่ลาวเพิ่นอยู่กับลุงจอยพอมีแฮงว่ะ ลืม ว่าถามเจ้าว่าบ่ได้แวเนาะบ่ได้แวเลยว่ะ
เด็กไปด้วย
บอกเขาว่าบ่ได้ซื้อกาแฟมาฝากเด้อ น้ำเย็นมาฝากสิดอก คำ อ้ายเมื่อเฮือนบ่กินคือบ่เห็นมา
เมื่อพูดอะค่ะบอกเห็ด
เนาะ
หาคนงานกัน
ไปสิฮอดยามนะอันยามลงไหนหาไปหาคนงานบ่
โตกันแค่
ฮะ
ฮอดเวลาแต่แตกขายแตกมัน
เตะไผเตะมัน เฮากะเตะคือกัน
หลายคนอยู่ขนาดบ่ไว้
เขาเงืดอยู่เลยหาเนาะเฮ็ดหยังวะไป
หลายคนอยู่คือจ้างไงวะ
แล้วก็นะ
ตู้นั่นบ้านนี่นะ
ย่านเจ้ามีรายได้สิดอก หลายคนก็เฮ็ดมันเป็นสิแหละ
จ้างให้เรียกว่าจิ
ขึ้นกันมันจังมัดไง โอ้ ฟังดึงไว้เนาะ เวียนหัวในเด้อใหญ่ไปใหญ่มา เอ๊ะ
เออฉันแน่อยู่แล้วเลย ของลูกป้ามันเป็นของป่ากัน
แซ่บพอเขา
<laughs>
บอกว่าอย่างนี้
ก็บอกสั่งเตอเอ้ยกระจวกกระจวยเหรอนอน จวกกระจวยเตอเอ้ยเตอ เออของเจ้าไปไม่ได้ติดบ่ ถ้าประดาขี่ไก่ใช่เจ้าบัวแต่เราอยู่ใกล้ขี่ไก่ปะ
บอดกองไม่
มันกิ้วตรงมือกัน มันกิ้วตรงมือสั่งมันดึงยาก เป็นยังเด็กใจเอ้ย ให้หมูให้มาไปแล้ว ให้หมูให้มาไปแล้ว คนได้ห้าเพิ่นปั้นว่าตื้อ ฮะ
เกี่ยวให้ส่งให้แล้วส่งให้แล้ว
พี่ชาย
นี่แล้ว ก็นาน้ำคุณให้ส่งให้กัน
ผ่าก้อนบ่
ไปถ่าได้ห้องเกี่ยวได้ห้องคนได้ห้องเกี่ยวต่ออีกแล้ว
สองให้ใช่น่ะ ว่าดอกคนแล้วกะ ใส่ไปหน้าหลายแท้ เนาะ เออ
อันน้ำฟังหัวพวกนี้ส่งให้อันให้น้อง
เออยังไม่ได้เบิดบ่ คอยว่าแล้วเลย
เกี่ยวอยู่
ว่านี่วัดไป900,000พี่น้องเนาะเกือบล้าน ยังหมดแล้วอยู่ หมดเงินแล้ว คนแรกถ่าปั่นเข้าแล้ว
บ่มีคนมาได้แบบนี้เนาะ
ฮะ
บ่มีคนมากดแล้วแบบนี้เบิดเงินเลย
เบิดเงินแต่บ่มีคนมาขนบาด
เบิดได้ตอนเที่ยวอะ
เบิดงบแต่ตอนเที่ยว พอดีแล้วถ่าปั่นมายังพุ่นแล้ว
ปั่นได้เรียบร้อย
ขายข้าวไหม ขายข้าวไหมมาจ้างต่อพอซอยแห้ง
ราคาแพงจังเนาะ
ข้าวก็บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย โลละบ่ฮอด10 บาทครับ
คนเฮ็ดแท้จิ
โลหนึ่งได้บ่5 บาทบ่ ผมเฮ็ดเด้ตากแดดเมื่อยครับ เหลือสองมัดเท่านั้นเฮ้ย
บอกเกี่ยวข้าว
ข้าวนี่บ่
เกี่ยวข้าว
กรอบ โอ้ยมันเห็นอะไรเนี่ย ค่อยกันบ่ ค่อยกันเนาะ มาแรง ดีมาแรงเข้ามาจะรับน้องอ่ะ โอ้ยเอาไปสองมัดอ่ะ จนสิล่ม ยางน้ำต่อเครื่องจนสิล่มพี่น้อง ฮะ
ขึ้นมาแล้ว
เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้านป่า ยังก็
แต่ก็ลองว่า
เออลืมแล้ว
อาศัยพื้นใดพื้นลา
สั่นบ่
ที่ทำมาหากิน
เส้นในบัตรให้เราเนาะ อย่าให้ไปร้องนี่มันสิยาวบ่
แรง
อ๋อ ขอคำเดียว ยาวเลย
ที่ได้คันได้ดอกนะ
นี่ ลำโพงกับโบสากแวดไว้พอได้มาฟัง
ที่ว่าจะนั่งสาไว้อยู่
เอออยู่บ้านนะเลยที่ ลืมบอกเราเลยเนาะว่าให้เรามาเอารถขึ้น นะเอาซาเล้งมา
ไม่ได้เห็นนะ
แล้วเอาซาเล้งมา เอาโต๊ะตั้งไว้นิ้วแล้ว
ก็บอกแล้วแต่บอก
ไม่ได้บอกว่า เดี๋ยวจะได้บอกแล้ว ไม่ได้บอกอยู่
ถ้าคนเขาได้เรากันเนาะ
จักคนบ่ไปเห็นแล้วบ่คนบ่
เห็นแล้วลุงติ๊กตอกละมัดเขา
เออ
คนงานหลากหลาย
โอ้จะมีคนงานเนาะคนที่ไหนคนงานเด้อเถอะ เข้าเรามาคนเดียวมากับมือเดียวนะเมื่อเลย อ่ะพี่น้องเลยเนาะ เรือหันชองพรปะเตอร์เกี่ยวเช้านี่มันยังบ่
โอ้ยสบายดี
แห้งคักอ่ะ
อันนั้นนะจ๊ะ
ไอ้บาท ให้ง่ายบาท
บักม่วงกว่า
เออมังม่วงกัน โอ้50แล้ว ไปสัน อันนี้เช้านี่นี่พี่น้องเลยเนาะพุ่นแดะถ้าเขามาแต่รับลูกรับหลานพุ่นแดะจึงได้มัดตัวนี้ ก็จะไปมัดพุ่น ทำลุงจอยคนหายไง คือสิพ่อกันเบิดมืออื่นมืออื่นกับเบิดมือมือนี่กับเบิดมือปลาลุงเลยเนาะ ทั้งมัดทั้งคน โอ้ช่วงนี้ก็สิแล่นหน้าแล่นหลังแน่เด้อป้าลุงเลยเนาะ แล่นไปรับลูกส่งลูกตอนเช้าก็ส่งตอนแรงก็รับ กลับมากับมัด
ใช่ดอกมื้ออื่นก็สิ
กลับมากับคน
ได้เดี๋ยว
เนาะมื้ออื่นวันเสาร์หยุด อ้าวไปบัดนี้
บังตา
มื้ออื่นก็ได้หยุดแหละป้าลุงเลย ได้หยุดพากันเฮ็ดเบิดเต็มมือแน่เนาะ ทางแม่น้องเชอก็บ่ได้ไปส่งลูกอะ มามัดมาคนน้ำกัน มันมีฟางนั่นพร้อมได้พี่น้อยเมื่อวานนี้เขา จ้างคนงานเพิ่นเกี่ยวเมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวมื้อนี้ให้เขา เบาเล่าวกับสาวนางเพิ่น ไปมัดท่า เดี๋ยวแมงเชอขากลับมาจะรับลานและสิไปลงไปหามเอาบัดนี้เนาะอยู่ฝากห้วยผู้ใดพี่น้องไงผู้ ฝากนะ ลุงท่ากับบุอยู่จักไปใช่ เห็นอยู่หน้าผู้นี้บ่ ไปเลย ลุงท่านะฮะ
เก็บไว้ค่อย
บ่คอยเสียบก็ได้มะ
เจ้าเสียบอะไรกันมา
บ่แล้วเจ้าน่ะเป็นคนนั่น
จะหาที่
ฮะ เจ้าน่ะเป็นคนเสียบว่าอยู่คอยนะคนได้อยู่แต่ให้เสียบนะคอยข้านเสียบ ยอมนักดีกว่าเสียบ บ่อยากเสียบคนอื่น <laughs> บ่อยากเสียบคนอื่นเสียให้คนอื่นเสียบใครอยู่ ลมห่วยๆป่าลุงเอ้ยบรรยากาศ ดีขนาดบ่มันนักอยู่แล้ว
นี่
บรรยากาศก็ดีบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แล้ว
จุก
มีรักขมังพี่น้องเลยเนาะโอ้ยไผก็เฮ็ดบ่เป็น มาปะเตอมามาเฮ็ดไปซ้ำตะลุ่นนะปะ เออหัวนะ อยู่จ้ะ
บ่ายังบ่ได้บวม
มื้อนี้ต้องเก่งไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่ายังบ่ได้บวมก็ได้
ไม่ได้บวมดอก เอาไป อยู่บ่ พอประมาณย่างอยู่พอ
เรียนว่าเข้านะ
เออ เอาบ่ ไปรถนะ ใกล้ๆนะ
ใกล้จะนับดู
เออ
ไป พอดีบ่
ไปพอดีแล้วเดี๋ยวมาเอาอีก โอ้ยเด้อ พี่น้องเอ้ย ซึบ ไป ให้พี่น้องเบิ่งน้ำได้ จังใดนะ มานำบ่ เอาซะ
เบิดไว้บ่
เอาซะ รุ่นแบบบริโจบริเจเลยวะ
เฮ้ย
ว้าว หาเงินหาคำนะพี่น้อง พอได้ค่ารถค่าน้ำมัน
จัดเนาะ
ค่ากาแฟ
เออ <laughs> ป่าลุงขี่โต๊ะข้างหน้าเลย จะเห็นหรือบ่
เห็นเห็น
น่าจะขาดเนาะ ปึ๊บ
มันบ่
อันนั้นมาฉออยู่
ไปอีกดาวสองดาวพี่น้องเอ้ย
ไป เทิดนะมันขนทำนั่นก่อน
ไปซะขอจบคลิปไปก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย โตนั่นก่อนให้พี่น้องเพิ่นเช้าเมื่อยก่อน
ทั้งหลายใช่ไหม
นั่นแล้วแต่สิไปรับร้านรับลูกไปเลยพี่น้องเนาะ
มากันจังคนพูดได้มันเนาะ
สองดาวอีกสองหับไปลำลาพี่น้องสามีเด้อไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะขอมกขอบใจ
โดย
ติดตามเบิ่งชมเด้อเนาะไปแล้วไปแล้ว